ศรีราชาครับทั้งหมดนะครับได้
ครับชุดให้ท่านรอง
เป็นการดำเนินการตามโครงการแข่งขันนักกีฬา เจ้าหน้าที่เข้าแข่งขัน ศรีราชานะครับที่ได้ สนับสนุน นะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวท่านประธานได้ให้โอวาทแก่นักกีฬา
ก็ เข้าไว้ด่านลึกๆครับทั้งหมดสิบหนึ่งครับหยอกเล่นหยอกเล่นหนึ่งครับส่งทุกรุ่นครับท่านนายก
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน ที่ห้องประดู่แดง โรงเรียนเทศบาลบ้านศรีมหาราชา อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี นายฉัตรชัย ทิมกระจ่าง นายกเทศมนตรีเมืองศรีราชา ได้ให้โอวาทและมอบเบี้ยเลี้ยง เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับนักกีฬา ผู้ฝึกสอน และเจ้าหน้าที่ที่จะเดินทางเข้าร่วมการแข่งขัน กีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยครั้งที่ สามสิบแปด รอบคัดเลือกระดับภาคตะวันออก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ เทศบาลเมืองวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว ซึ่งจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้ สำหรับการส่งนักกีฬาเข้าร่วมในการแข่งขันดังกล่าว เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียนในสังกัดได้มีการออกกำลังกายโดยการเล่นกีฬา และเพื่อสร้างโอกาสให้กับนักเรียน ครู และเจ้าหน้าที่ที่เข้าแข่งขัน ได้แสดงออกในความเป็นเลิศด้านกีฬา อันจะเป็นการสนองตอบนโยบายของรัฐบาล กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น โดยทางเทศบาลเมืองศรีราชา ได้ส่งทีมกีฬาเข้าร่วมการแข่งขัน เจ็ด ชนิดกีฬา ประกอบด้วย ฟุตบอล ฟุตซอล เซปักตะกร้อ กรีฑา เปตอง แบดมินตัน และหมากรุกไทย ซึ่งมีนักกีฬาชายและหญิงจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน พร้อมทั้งผู้ฝึกสอนจำนวน สิบหก คน เข้าร่วมในการแข่งขันครั้งนี้
ยิ้มครับยิ้มสวยๆเลยแป๊บซี่เลยครับ ชนะ
ส่วนการงานนะครับแล้วก็ น้องๆนักกีฬาของตัวแทนของเทศบาลเมืองศรีราชาครับทั้งทั้งหมดนะครับได้ที่วันนี้ ได้ มีการ มา เพื่อที่จะ รับนำเอา โอวาทนะครับเพื่อที่จะเอาไป ดำเนิน
ครับชุดให้ท่านรองถือด้วยครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับปรบมือด้วยครับ อ่ารับมอบนะครับ ยิ้มครับยิ้มสวยๆเลยแป๊บซี่เลยครับ ชนะก็เข้าไว้ด่านลึกๆครับทั้งหมดสิบสองคนนะครับท่านนายก
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy